สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่อง พลังจิตวิญญาณ ช่องที่จะนำพลังแห่งความคิดคำสอนและแรงบันดาลใจมาส่งตรงถึงใจของทุกคน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของทุกคนอย่างแท้จริง นั่นก็คือ การเปลี่ยนแปลงเพื่อเติบโต Embracing Change and Growth การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ไม่มีใครหนีพ้นได้ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ทุกช่วงเวลาของชีวิตเราต่างเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงเสมอ แต่สิ่งสำคัญคือ เรามีทางเลือกว่าจะมองการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นอุปสรรคที่ถ่วงชีวิตเอาไว้ หรือเป็นโอกาสที่จะพาเราเติบโตไปสู่เส้นทางใหม่ที่ดีกว่า และในวันนี้เราจะเดินทางไปด้วยกัน เพื่อเรียนรู้ว่าเราจะโอบรับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร และทำให้มันกลายเป็นพลังแห่งการเติบโตได้จริง
ทำไมเราถึงกลัวการเปลี่ยนแปลง หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงถึงทำให้เรากลัวได้มากขนาดนั้นคำตอบคือ สมองของมนุษย์ถูกออกแบบมาให้รักความคุ้นเคย เรารู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมๆ รูปแบบชีวิตเดิมๆ แม้บางครั้งสิ่งเหล่านั้นอาจจะไม่ดีนัก แต่เพราะเราคุ้นเคย เราจึงเลือกที่จะอยู่กับมัน แทนที่จะก้าวสู่สิ่งใหม่ที่ไม่รู้ว่าจะเจออะไร ความกลัวนี้เรียกว่า กลัวความไม่แน่นอน หรือ fear of uncertainty เมื่อเราไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะนำพาอะไรมา จะดีกว่า หรือจะแย่กว่า เราจึงลังเล และมักเลือกที่จะหยุดอยู่กับที่ ตัวอย่างเช่น คนที่อยากเปลี่ยนงาน แต่กลัวว่าไปที่ใหม่จะไม่มั่นคงเท่าที่เดิม คนที่อยากเริ่มธุรกิจ แต่กลัวล้มเหลวจึงไม่เคยเริ่มสักที หรือแม้แต่การเปลี่ยนนิสัยเล็กๆ เช่นการตื่นเช้า การออกกำลังกาย ก็ยังเต็มไปด้วยข้ออ้างที่สมองเราสร้างขึ้นมา เพื่อให้เราอยู่ที่เดิม แต่ความจริงก็คือ การหยุดอยู่ที่เดิมไม่ได้ทำให้ชีวิตปลอดภัยขึ้น มันเพียงแค่ทำให้เราไม่เติบโตเท่านั้น จงลองถามตัวเองว่า ถ้าฉันยังอยู่ที่เดิมอีก1 ปี 3 ปี หรือ 5 ปีข้างหน้า ชีวิตฉันจะเป็นอย่างไรคำตอบนี้เองจะทำให้เราเห็นว่า การไม่ยอมเปลี่ยน อาจมีราคาที่แพงกว่าการก้าวสู่สิ่งใหม่ ความกลัวเป็นเพียงเงาไม่ใช่กำแพงจริง และเมื่อเราเดินเข้าไปหามัน เราจะพบว่ามันไม่ได้ใหญ่โตอย่างที่คิด แต่กลับเป็นเพียงบททดสอบที่จะทำให้เรามีความกล้าและความเชื่อมั่นมากขึ้น
ความล้มเหลว คือสิ่งที่ไม่มีใครอยากเผชิญ แต่หากมองในอีกมุมหนึ่ง มันคือบทเรียนที่มีค่าที่สุด ทุกครั้งที่เราล้ม มันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงรูปแบบหนึ่ง ที่สอนให้เราเรียนรู้ เติบโต และแข็งแกร่งขึ้น ลองนึกถึงคนที่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่บนโลกนี้ พวกเขาทุกคนล้วนผ่านความล้มเหลวมานับไม่ถ้วน โทมัส เอดิสัน ที่ทดลองนับพันครั้งก่อนจะสร้างหลอดไฟที่ใช้ได้จริง แจ็ค หม่า ผู้ก่อตั้งอาลีบาบา ที่เคยถูกปฏิเสธงานง่ายๆอย่างร้าน KFC แต่สุดท้ายกลายเป็นมหาเศรษฐี หรือแม้แต่สตีฟ จ็อบส์ที่ถูกไล่ออกจากบริษัทที่ตัวเองก่อตั้ง แต่ก็กลับมาเปลี่ยน Apple ให้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ความล้มเหลวเหล่านี้คือการเปลี่ยนแปลงที่บังคับให้ก้าวเดินต่อ เพราะเมื่อเราล้ม เราจะได้เรียนรู้ว่า สิ่งที่เราทำยังไม่ถูกต้อง และเมื่อเราลุกขึ้นใหม่ เราจะก้าวไปพร้อมกับบทเรียนที่มีค่ามากกว่าเดิม การเปลี่ยนแปลงจึงไม่ใช่เรื่องที่ต้องกลัว แต่คือสิ่งที่สอนให้เราเรียนรู้ว่า ทุกการล้มคือก้าวใหม่ของการเติบโต ลองถามใจตัวเองว่า ครั้งล่าสุดที่ฉันล้ม ฉันได้เรียนรู้อะไรบ้าง หากคุณตอบคำถามนี้ได้ คุณจะรู้ว่า ความล้มเหลวไม่เคยพรากคุณไปจากเส้นทาง แต่กลับผลักให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นทุกครั้ง การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่ได้มีอยู่ในหนังสือ หรือคำพูดสวยงาม แต่มันปรากฏในชีวิตของผู้คนจริง ๆ ที่เราเห็นทุกวัน ลองนึกถึงเกษตรกรคนหนึ่ง ที่ต้องสูญเสียไร่นาเพราะน้ำท่วม ในตอนแรก เขาคิดว่าชีวิตจบสิ้นแล้ว แต่เมื่อเขาเลือกที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ เขาเปลี่ยนจากการทำนามาเป็นการเพาะเห็ดเล็กๆ จนกลายเป็นธุรกิจที่ทำให้ครอบครัวอยู่รอดได้อย่างมั่นคง หรือคนทำงานบริษัทที่ถูกเลิกจ้างเพราะเศรษฐกิจถดถอย การเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นทำให้เขาเริ่มต้นเรียนรู้ทักษะใหม่ เปิดร้านกาแฟเล็กๆของตัวเอง และวันนี้เขากลายเป็นเจ้าของกิจการที่ภาคภูมิใจ เรื่องราวเหล่านี้บอกกับเราว่า ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดที่ไร้ค่า มันอาจมาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด แต่ทุกครั้งที่มันเกิดขึ้น มันคือโอกาสที่ซ่อนอยู่เสมอ ถ้าเรามัวแต่จมอยู่กับความกลัว เราจะไม่มีวันค้นพบขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในความเปลี่ยนแปลงนั้น คนที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่คนที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง แต่คือคนที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง และกล้าที่จะเดินต่อ และถ้าเขาทำได้ คุณก็ทำได้เช่นกัน
การเปลี่ยนแปลงจะกลายเป็นพลังที่สร้างเราได้หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับทัศนคติของเรา หากเรามองการเปลี่ยนแปลงด้วยความกลัว เราจะเห็นมันเป็นอุปสรรค แต่หากเรามองด้วยใจที่เปิดกว้าง เราจะเห็นมันเป็นโอกาส หลายครั้งสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่ตัวการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นวิธีคิดของเราเองที่ต่อต้านมัน ดังนั้นกุญแจสำคัญคือการปรับทัศนคติใหม่ แทนที่จะถามว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับฉัน จงเปลี่ยนเป็น เรื่องนี้กำลังสอนอะไรฉัน แทนที่จะพูดว่า ฉันเสียไปแล้วทุกอย่าง จงเปลี่ยนเป็น นี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ แทนที่จะบ่นว่ามันยากเกินไป จงพูดว่า ฉันกำลังแข็งแรงขึ้นทุกวัน เมื่อเราเปลี่ยนคำถาม เปลี่ยนมุมมอง สิ่งที่เคยหนัก จะเบาลง และเราจะเริ่มเห็นหนทางใหม่ๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนจำไว้นะครับว่า ทัศนคติที่ถูกต้อง จะเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสเสมอ ทุกการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ต่างมีความหมายซ่อนอยู่ แต่บ่อยครั้งเรามัวแต่โฟกัสที่ความเจ็บปวด จนลืมมองหาบทเรียนที่มันพยายามจะมอบให้ ลองมองชีวิตเหมือนหนังสือเล่มใหญ่ ทุกหน้าที่เราเปิด คือบทใหม่ที่ต้องการเล่าเรื่อง แม้บางหน้าจะเต็มไปด้วยรอยน้ำตา แต่มันก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เรื่องราวสมบูรณ์ หากคุณเพิ่งเจอความสูญเสีย บางทีความหมายของมัน อาจคือการสอนให้คุณเห็นคุณค่าของสิ่งที่ยังเหลืออยู่ หากคุณเพิ่งเจอความผิดหวัง บางทีความหมายของมัน อาจคือการสอนให้คุณเข้มแข็ง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่ดีกว่า และหากคุณกำลังเผชิญความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต บางทีโอกาสที่ซ่อนอยู่ อาจพาคุณไปสู่เส้นทางใหม่ที่คุณไม่เคยกล้าฝันถึง เมื่อเรามองหาความหมาย เราจะไม่ติดอยู่กับคำถามว่าทำไม แต่เราจะก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับคำตอบว่า เพราะอะไร และเมื่อเรามองหาโอกาส เราจะไม่เห็นเพียงประตูที่ปิดลง แต่จะเห็นประตูอีกบานที่กำลังเปิดอยู่ตรงหน้าเสมอ ระหว่างการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ท้าทายที่สุด ไม่ใช่การเริ่มต้น แต่คือการเดินต่อไปอย่างไม่ท้อถอย หลายครั้งเราเริ่มด้วยพลังใจเต็มเปี่ยม แต่เมื่อเจออุปสรรค ความเหนื่อยล้า หรือเสียงรอบข้างที่บั่นทอน เราก็เริ่มหมดแรง ดังนั้นเราต้องมีวิธีสร้างพลังใจให้ตัวเองอยู่เสมอ หมั่นพูดกับตัวเองในทางบวก คำพูดที่เราบอกตัวเองทุกวัน คือพลังงานที่หล่อเลี้ยงจิตใจ จงพูดว่า ฉันทำได้ ฉันกำลังดีขึ้น แม้ในวันที่รู้สึกแย่ที่สุด โอบล้อมตนเองด้วยสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ ฟังเพลงดีๆ อ่านหนังสือที่ปลุกไฟ ดูเรื่องราวของคนที่ไม่ยอมแพ้ สิ่งเหล่านี้จะคอยเติมเชื้อไฟ ในวันที่เรารู้สึกหมดแรง อยู่ใกล้คนที่เชื่อในศักยภาพของเรา เพื่อน ครอบครัว หรือแม้แต่ชุมชนออนไลน์ที่ให้กำลังใจ สามารถกลายเป็นแรงผลักสำคัญ ให้เราก้าวต่อ ฉลองความสำเร็จเล็กๆ ทุกก้าวเล็กที่เราทำได้ คือชัยชนะที่ควรฉลอง อย่ามองข้าม เพราะมันคือแรงใจที่จะพาเราไปสู่ชัยชนะใหญ่ จำไว้นะครับว่า พลังใจไม่ได้มาจากการรอให้คนอื่นมาเติมเต็ม แต่มาจากที่เรารู้จักสร้างให้ตัวเองในทุกๆวัน ความกลัวคือสิ่งที่หยุดคนส่วนใหญ่ไม่ให้เปลี่ยนแปลงชีวิต แต่สิ่งที่เราลืมไปก็คือ ความกลัวนั้นจะหายไป ก็ต่อเมื่อเราก้าวเข้าไปหามัน ลองคิดดูสิครับ ครั้งแรกที่คุณหัดขี่จักรยาน คุณกลัวล้มไหม ครั้งแรกที่คุณออกไปพูดต่อหน้าคนหมู่มาก คุณกลัวทำผิดพลาดไหม แต่เมื่อคุณลงมือทำจริงๆ ความกลัวนั้นก็เล็กลง และคุณก็ทำมันได้สำเร็จ ดังนั้น หากคุณอยากก้าวผ่านการเปลี่ยนแปลง อย่ารอให้ความกลัวหายไปก่อนลงมือ แต่จงลงมือทำ แล้วคุณจะเห็นว่า ความกลัวค่อยๆเลือนหายไปเอง
เริ่มจากก้าวเล็กๆ ถ้ากลัวการพูดต่อหน้าคน เริ่มจากการพูดต่อหน้าเพื่อนสนิท ถ้ากลัวการเริ่มธุรกิจ เริ่มจากการทดลองเล็กๆ ถ้ากลัวการเปลี่ยนแปลงชีวิต เริ่มจากการปรับทีละเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน ทุกครั้งที่ก้าว คุณกำลังสร้างหลักฐานใหม่ให้กับสมองว่า คุณทำได้ และคุณไม่จำเป็นต้องจมอยู่กับความกลัวอีกต่อไป และเมื่อคุณทำบ่อยครั้งขึ้น ความกลัวจะกลายเป็นเพียงเรื่องเล็กๆ ที่ไม่สามารถหยุดคุณได้อีกต่อไป
เมื่อเรามองย้อนกลับมาตลอดเส้นทาง เราจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เป็นศัตรูของเราเลย แต่กลับเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ ที่ทำให้เราเรียนรู้ เติบโต และค้นพบตัวตนใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม ทุกครั้งที่เราก้าวผ่านความกลัว เราจะได้ความกล้า ทุกครั้งที่เราล้ม เราจะได้บทเรียน ทุกครั้งที่เราสูญเสีย เราจะได้พื้นที่ใหม่ให้สิ่งที่ดีกว่าเข้ามา ชีวิตไม่เคยหยุดนิ่ง และการเปลี่ยนแปลงคือสัญลักษณ์ของการมีชีวิตอยู่จริงๆ เพราะถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง เราก็จะไม่มีทางได้สัมผัสความหมายของคำว่า เติบโต ดังนั้น แทนที่จะกลัวการเปลี่ยนแปลง จงโอบรับมันด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง มองทุกความเปลี่ยนแปลงเป็นประตู ที่กำลังพาเราไปสู่เส้นทางใหม่ แม้ประตูนั้นจะพาเราเดินผ่านหุบเหวที่มืดมิด แต่ปลายทางย่อมมีแสงสว่างรออยู่เสมอ และจงเชื่อมั่นว่า ทุกการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำลาย แต่เกิดขึ้นเพื่อสร้างคุณให้แข็งแกร่งและงดงามกว่าเดิม หากวันนี้คุณกำลังยืนอยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จงบอกกับตัวเองว่า นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่นี่คือจุดเริ่มต้นของการเติบโตครั้งใหม่ สุดท้ายนี้ ผมอยากฝากข้อคิดหนึ่งไว้ให้ทุกท่าน อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนแปลงคือของขวัญที่จักรวาลมอบให้ เพื่อพาคุณไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง หวังว่าพลังของคำพูดและเรื่องราวทั้งหมดนี้ จะช่วยให้คุณมีกำลังใจ พร้อมที่จะโอบรับการเปลี่ยนแปลง และใช้มันเป็นบันไดสู่ความสำเร็จในชีวิต แล้วพบกันใหม่ที่ช่องพลังจิตวิญญาณ ด้วยรักและปรารถนาดีจากใจ รักและปรารถนาดีจากใจครับ